ยิ้มแล้วไม่เจ็บฟัน บางคนก็พยายามฝืนมันเก็บไม่มิดค่ะพระอาจารย์มันยื่นไปครึ่งเซนติเมตร นั่งท่าพับเพียบก่อนนะตรงนั้นผู้หญิงใส่กระโปรงต้องนั่งท่าอะไรลูก ถ้าพับเพียบเก่งเลยนั่งท่าขัดสมาธิฟ้าเราฟ้าผ่าเปี้ยงลงมาที่ทำไง พระอาจารย์ไม่กระโดดออกหน้าต่างเลยเหรอ มืออยู่ตรงไหน กุลสตรีโรงเรียนราชินีบนนี่ขึ้นชื่อมากนะครับพระอาจารย์ไปที่ไหนก็ต้องเอาไปอวดเขา อุ้ยสอนอยู่ราชินีบน พูดขี้ไม่ได้เดี๋ยวนักเรียนเปรี้ยวปากน้ำลายไหล ชอบไหมครับเรื่องขี้เนี่ย แล้วจะพูดทำไม ดีนะพูดหลังกินข้าวนะ แล้วก่อนกินข้าวไม่ได้เลยโอ้น้ำลายไหล หิวข้าวเลย ชอบพูดขี้ไม่ดีคือชื่อว่าขี้ไม่ดีทั้งนั้นลูก ขี้รังแค ขี้ใครขี้ไหล ขี้เต่าขี้เล็บขี้เหล้าขี้เลือนขี้บน ขี้ตาขี้ตู่ขี้หูขี้กลขี้เกียจขี้กลขี้กัดขี้กัน นะครับจนมันหลายขี้มาก90 กว่าขี้ลูก จนถึงสุดท้ายรอขี้แดกขี้แดนอะไรบ้างนะ ขนาดรอยังมีขี้แดกขี้แดนอีกนะ อ้าวพวกเราป .5 พระอาจารย์พระอาจารย์ถามก่อนเด็กราชินีบนจำชื่อพระอาจารย์ไม่ได้สักคน พระอาจารย์ที่สอนป .5 เราชื่ออะไร พระโคอะไรนะ พระอาจารย์ท่านถอดเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว ดังๆยังไม่ได้สั่งเลย ถ้าสะอาดดีนะคะถ้าสว่างประนมมือสงบนั่งสมาธิแล้วก็ยืดตัวให้ ตรงห้ามนั่งหลังงอ อกผายไหล่ผึ่งเอวตึงคอตั้งหน้าไม่เอียงเสียงไม่ดังหางอย่ากระดิก หางเสียง นะเวลาเรียกกันต้องมีหางเสียงหน่อยถ้าโดยเฉพาะพูดกับอาจารย์ต้องผู้หญิงต้องอะไรนะสอบมาเจ้าคะประนมมือค่ะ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  บางคนเรียกพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ม.6 รุ่นพี่พวกเราเนี่ย ไหนใครกินจุยกมือ ใครกินจุ โอ้ยคนไหนกินจุบอกว่าคนนั้นหน้าท้องใหญ่มาก อ้าว พระอาจารย์จะไม่พูดเรื่องความอ้วนนะครับ เดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวพวกเราไปเบรกใส่แม่ วันนี้หมด2 กะละมังเลยแม่ดูท้องสิ ทั้งหมดสะอาดหลบหน้าขาหนึ่งครั้งสะอาด ยืดตัวให้ตรงหน่อย อย่านั่งหลังงอสะเงาะสะแงะเหมือนคนติดยา พระอาจารย์ไม่ชอบคนติดยาครับ ชอบคนเมายา อย่างน้อยก็ใช้มันขึ้นต้นมะพร้าวได้บ้างแหละ สะอาด เรียงแรงสะอาด สัญญามีอยู่3 สอสะอาดสว่างสงบเข้าใจไหม นะพอบอกสงบปุ๊บหลับตาปุ๊บเป็นหลานอกตัญญูทันที สะอาด แรงๆสะอาดเอาแรงๆเลยขาพวกเธอไม่ใช่ขาพระอาจารย์สะอาด สะอาด สะอาด เฮ้ยหลอกตีขา สะอาด พระอาจารย์เคยไปเล่นที่สุพรรณบุรีเด็กกลับไปบ้านแม่เล่าให้ฟังแม่โทรมาเล่าแม่นอนหลับตื่นขึ้นมานั่งสมาธิดูสะอาด นั่งตีเข่าเลย แม่บอกบ้าอะไรลูก อะไรอยู่ดีๆมาสะอาดตี 2 ตี 3ดีนะไม่ลุกขึ้นไปจับไม้กวาดจับไม้ถูพื้นถูบ้าน อ้าวสะอาด สว่าง สว่างไม่มีเสียงแม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคนไหนมีเสียงแสดงว่าคนนั้นยังเซ่อซุ่มซ่ามเหมือนส้วมซึมไม่ได้ซ่อมแซม เดี๋ยวระวังอาจารย์จะตกมาสุดโทรมเลย อ้าวสะอาด สว่างยังมีเสียง เอามือลงมาห้ามมีเสียงสะอาด สะอาดไม่มีเสียงนะครับ บางคนง้างไหม เมื่อไหร่จะสว่างแล้วมันบ่าย 2แล้ว สว่าง ยังมีเสียง เขาบอกสติมาปัญญาเกิดสติมาชีบนนะ สติมาปัญญาจะเกิดถ้าสติเตลิดจะเกิดแต่ปัญ สติมาผีจะหลบสติถูกตกมักจะพบกับ สติมาหมาไม่กัดสติถูกตัดมักจะกัดกับ พอกับหมาไปกัดแรงไง ทำไมสะอาด สว่าง ยังมีเสียง คนไหนสติไม่สมประกอบแสดงว่าคนนั้นเป็นคนเซ่อซุ่มซ่าม จริงๆพระอาจารย์เป็นคนไม่ค่อยพูดด้วยนะครับเป็นคนเงียบ อยู่วัดเนี่ยถ้าอยู่คนเดียวจะไม่คุยกับใครเลย จริงๆอ้าวสะอาด สว่างโอ้ย สว่าง แน่ เดี๋ยวคนไหนทำผิดจะออกมายืนสัมภาษณ์ข้างหน้าก่อนนะ เอาสิมายืนด้านหน้า อาจจะชื่ออะไรนะ ชื่อพลอยน้องพลอยชื่อเล่นพลอยอะไรลูก พลอยเชอร์มานหรือพลอยอะไร เพิ่ม รูปสัตว์ทำไมต้องหันหน้ามองหน้าพระอาจารย์ แหงนขึ้นฟ้าก็ได้ รูปสัตว์เต็มหน้าเลย อ๋อ เปลี่ยนสำเนียงก็ได้ลูกแอนิมอลก็ได้ รูปสัตว์เต็มหน้าพระอาจารย์ โอ้ยตายเลยอ้าว ฟังน้องพลอยน้องพลอยกินตรงๆน้องพลอยเคยเล่นเกมอะไรบ้างหรือเปล่าที่โรงเรียนลูก เคยพูดรับพระอาจารย์บ้างไหมสมมติพระอาจารย์บอกว่าให้น้องพลอยพูดคำว่า อื้อดิลองอื้อ อะไรก็ตามน้องพลอยอื้ออย่างเดียวได้ไหม อ้าวเดี๋ยวเอาไว้รอบสองอื้ออย่างเดียวน้องพลอยฟังก่อน เอาใหม่ใกล้ๆปากเลย น้องพลอยพูดขอว่า อื้อ อื้อแรงๆหน่อยเอาใกล้ๆปาก อื้อสุดอื้อแล้วลูก อ้าวพระอาจารย์พูดอะไรก็ตามน้องพลอยพระอาจารย์พูดจบปุ๊บน้องพลอยอื้ออย่างเดียวไม่ใช่ไหมลูก พระอาจารย์นะอื้ออย่างเดียวนะไม่ต้องสนใจคำถามพระอาจารย์นะพระอาจารย์จะพูดอะไรเธออื้ออย่างเดียวเอาไม้ใกล้ปาก เอาไม้ใกล้ปาก อ้าวทุกคนเงียบพระอาจารย์จะถามน้องพลอยทุกคนไม่ได้ถามห้ามคุยห้ามแทรกเมื่อเช้าพระอาจารย์ตื่นตี 5ลูก อ้าวพระอาจารย์พูดจบน้องพลอยอื้ออย่างเดียวไม่ต้องสนใจ เมื่อเช้าตื่นตี 5ลูก รีบอาบน้ำรีบส่งน้ำแล้วก็ไปเตรียมรถมาที่นี่เลย พอวิ่งมาสักพักน้ำมันหมด รถเสียอยู่ข้างทาง ตำรวจเรียกพระอาจารย์ ดังๆใกล้ๆปาก เขาเดินมาบอกว่าพระอาจารย์ขอใบขับขี่หน่อย พระอาจารย์บอกพระอาจารย์ไม่มี พระอาจารย์เป็นพระ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ก็เลยไปเข้าห้องน้ำชั้น 2นี่ เปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำ ดังๆสิลูก กำลังจะปล่อยอพอลโลลงในคอหา มองไปที่ชักโครก เห็นของใครไม่รู้ปล่อยเต็มเลย ของน้องพลอยใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ น้องพลอยไม่ยอมอื้อเลย น้องพลอยไม่ยอมรับเนาะ โอเคน้องพลอยเป็นคนขี้อายเล็กน้อยถึงปานกลางปรบมือให้น้องพลอยหน่อย ลองเสียงดัง เอายืนใกล้ๆชื่ออะไรลูก
ชื่อพิมพ์ค่ะ
ชื่อพิมพ์เมื่อกี้พลอยถ้ามาอีกคนเป็นพุดเดิ้ล มีไหมใครชื่อพุดเดิ้ล ที่ม.6 มีคนชื่อพุดเดิ้ลคนหนึ่ง พระอาจารย์ก็เลยสงสัยว่าพุดเดิ้ลนี่มันเป็นชื่อฉายาของใครเขาบอกเป็นจิงโจ้ใช่ไหม ไม่ใช่ อ๋อรู้อีกมานั่งเอาไม้จ่อปาก ยืนตรงหันหน้าไปทางเพื่อน พวกเรามองอะไรก็มองได้แต่อย่ามองตาน้องพิมพ์นะครับ เพราะน้องพิมพ์เขาเป็นคนไม่ชอบสบตา น้องพิมพ์มีพี่น้องกี่คนอ่ะ โอเค เอาไหมจอตาเหมือนหนูเลย ห้ามเพี้ยนมาหาพระอาจารย์เป็นอันขาด มิเช่นนั้นแล้วจะลงโทษขั้นสถานเบา จับกระชากผมมาตบตบแล้วมันเป็นซิวว่าจุดไฟเผาตุ๊บเลย อันนี้ขั้นเบานะ ขั้นรุนแรงให้ตังค่ารถกลับบ้าน